สวัสดีทุกคน และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Review Garage ช่องของเราที่รวบรวมการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ยอดนิยมตลอดกาลที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดกับ 2026 Honda Civic รถยนต์ซีดานและแฮชแบ็กที่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะ เทคโนโลยี และความปลอดภัย โดยในวิดีโอนี้เราจะรีวิวแบบเต็มรายละเอียด เจาะลึกทุกมุมมอง ตั้งแต่ภายนอก ภายใน เครื่องยนต์ ฟีเจอร์เด่น ไปจนถึงความคุ้มค่า เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก่อนซื้อ Honda Civic 2026 มาพร้อมการออกแบบที่ยังคงเอกลักษณ์ความสปอร์ตเรียบหรู แต่ปรับเส้นสายให้ดูทันสมัยและดุดันมากขึ้น ด้านหน้ามีกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่กว้างและเฉียบคม ไฟหน้า LED ดีไซน์บางเฉียบพร้อมระบบไฟอัจฉริยะ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เวลากลางคืน กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น เส้นสายด้านข้างรถมีความลื่นไหล เสริมความโฉบเฉี่ยวด้วยล้ออัลลอยขนาดใหม่ ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูพรีเมียมและโดดเด่นมากขึ้น ทำให้ Civic 2026 ดูทันสมัย และเหมาะกับทั้งผู้ขับขี่วัยรุ่นและวัยทำงาน ภายในห้องโดยสารของ Honda Civic 2026 ได้รับการปรับปรุงให้เน้นความกว้างขวาง สะดวกสบาย และพรีเมียมมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีระ ช่วยรองรับสรีระได้ดีทั้งการขับขี่ระยะสั้นและระยะไกล แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทำงานได้รวดเร็ว ชัดเจน และใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล ช่วยให้ผู้ขับขี่เห็นข้อมูลสำคัญได้ครบถ้วน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบใหม่ให้จับถนัดมือ พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ที่ใช้งานสะดวก ในด้านสมรรถนะ Honda Civic 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยคาดว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดให้เลือก เครื่องยนต์เบนซินให้การตอบสนองที่ดี อัตราเร่งลื่นไหล ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ส่วนรุ่นไฮบริดเน้นความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้การขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวล ระบบส่งกำลังได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความต่อเนื่องในการขับขี่ ช่วงล่างถูกปรับให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและความสปอร์ต ทำให้ขับขี่มั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำ ให้ความรู้สึกมั่นคงแม้ขับด้วยความเร็วสูง เทคโนโลยีความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Civic 2026 ที่ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบ มาพร้อมระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุด ที่รวมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง กล้องและเซ็นเซอร์รอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และจอดรถ ระบบโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้แข็งแรงขึ้น ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดี เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง Honda Civic 2026 ยังมาพร้อมฟีเจอร์อำนวยความสะดวกที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย พอร์ต USB หลายตำแหน่ง ระบบกุญแจอัจฉริยะและปุ่มสตาร์ท เครื่องเสียงคุณภาพให้เสียงคมชัด ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายมีพื้นที่กว้าง รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างสบาย ในภาพรวม Honda Civic 2026 เป็นรถยนต์ที่พัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัย ภายในที่พรีเมียม สมรรถนะที่ดีขึ้น เทคโนโลยีล้ำสมัย และระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วน เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ใช้งานในชีวิตประจำวัน ขับขี่สนุก ประหยัดน้ำมัน และมีความคุ้มค่าในระยะยาว ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟน Honda มาโดยตลอด หรือกำลังมองหารถยนต์คันใหม่ในปี 2026 Honda Civic คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบรีวิวแบบละเอียด ครบทุกมุมมอง และไม่อยากพลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง The Review Garage เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ในวิดีโอถัดไป ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วพบกันใหม่